สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสุมินตาพาเพลินเนาะมื้อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศในกรุงเทพ บ่น่าเชื่อเลยเนาะว่าบรรยากาศในกรุงเทพจะมีแบบนี้อยู่เขียวชอุ่มพะนะพะนะ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาเอาแนวมันไปไว้ มาเอาในมันไปวาง มาเอาแนวขี้คร้านเอาไว้ถ้าตื่นสายค่ะ พ้อกับสุมินตาเนาะ พู้นน่ะ ป๊าด รกว่าซั้น แต่ว่าก็งามเดะ วิวนี่โคตรงามเลย ท้องฟ้าน้ำฝน ฟ้าอากาศกำลังครึ้มๆ กำลังสิฝนตก แล้วนี่เนาะ มื้อนี้ก็สิมา มื้อนี้มาหาแม่ มื้อนี้มาหาแม่ นี่เป็นหม้องที่แม่อยู่เนาะ เป็นหม้องที่แม่อยู่ แต่ว่าเพิ่นป่าไม้หลาย ป่าไม้หลายเนาะ เพิ่นเข้าไปในนี้ก็จะเป็นบ้าน บ้านคน ย่างมา สิพาย่างชมสวน หม้องนี้นั่งจนหักพี่น้อง นั่งจนหัก มันสิพาเขาย่างไปเบิ่งสวน สวนงามเด้ วิวสวย หม้องนี้ก็เป็นบ้านเนาะ เป็นบ้านเขาเจ้า บ่เข้าไปดอก มันย้านหมา ก็พาเบิ่งในละแวกบ้านแม่เนาะ เป็นธรรมชาติสุดๆ ไปเลยจ้า มีแต่บ้านหลังงามๆ อยู่กรุงเทพฯนะบ่ค่อย แต่ว่ามันบ่ค่อยมีแบบว่าคนมาอยู่ดอก เพิ่นสร้างไว้เนาะ เพิ่นสร้างไว้ บักพีลาเด้ บ้านข้อยเอิ้นบักพีลา บ้านเจ้าเอิ้นอิหยัง บ้านข้อยเอิ้นบักพีลา มีนกด้วย มีนกบินมาเกาะเมื่อกี้นี่ ใส่ล่ะ ใส่ล่ะ นั่นดี นั่นดีนกน่ะ ไปแล้ว บรรยากาศตอนเลิกงานเนาะ ถ่ายบรรยากาศตอนเลิกงานให้เบิ่ง เลิกงานแล้วก็มาหาแม่ มาหาแม่ หาป้า หาน้อง หานุ่ง ไปจั่งซั้นล่ะ ก็สิไปหาป้ากันเลยนะคะทุกคน ย่างขึ้นบันไดไปก่อนดอก ไปเซอร์ไพรส์ลาวเด้นี่ ไปเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ป้า บ่ได้บอกลาวเด้ว่ามา นี่นะคะทุกคน ขึ้นมาแล้ว จะขึ้นมาแล้ว มาเซอร์ไพรส์ป้ามาเซอร์ไพรส์ป้า เราอยู่ก่อนเราอยู่พี่น้อง เอา มาทางไหน
บ้านคือบ่มากินนี่หนู
หมู่บ้านมากินอย่างหมู่บ้านก็ไปหาเล่น
บ้านก็มีคนมาเลี้ยงกินจน
ไผ่
อุ้ย
พอแล้วป้าสวัสดีค่ะ เออนี่เราเห็นหน้าตามันไปบางแม่
ผู้ใด